คุณพ่อคุณแม่ทำอย่างไรดีเมื่อลูกของเรามีน้ำหนักที่ตกเกณฑ์ โดยเฉพาะลูกที่อายุน้อยกว่า 1 ปี เดี๋ยววันนี้คุณแม่ๆไปฟังกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะพบกับโค้ชเลิศพรสอนแม่และเด็กค่ะนำความรู้ดีๆนะคะ มาฝากสำหรับคุณแม่ค่ะ แล้วก็เป็นคุณแม่นะคะที่มีปัญหาเรื่องของน้ำหนักตกเกณฑ์ เราจะมีวิธีดูแลนะคะ ให้ลูกอย่างของเราเนี่ยปฏิบัติตัวอย่างไรบ้าง น้ำหนักลูกของเราเนี่ยอย่างน้อยก็ตามเกณฑ์ก็ดีนะ หรือไม่ตกเกณฑ์ที่มากเกินไปก็ดี เด็กในช่วง1ปีแรกนะคะ คุณแม่ การให้ลูกดื่มนมยังเป็นสิ่งที่สำคัญ เน้นย้ำนะคะว่าใน1ปีแรกนมเป็นอาหารที่สำคัญสำหรับลูก แต่ถ้าเมื่อลูกอายุ1ปีขึ้นไปแล้วนะคะ อาหารหรือข้าวจะเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับลูกมากกว่า คราวนี้ถ้าลูกของเราอายุยังไม่ถึง1ขวบ แล้วมีน้ำหนักที่ตกเกณฑ์ เราจะมีวิธีดูแลหรือว่าปฏิบัติลูกอย่างไร นะคะ การที่ลูกของเราจะน้ำหนักตกเกณฑ์ก็มีปัจจัยหลายๆอย่างที่ส่งผลให้ลูกของเราน้ำหนักตกเกณฑ์ ส่งผลให้ลูกของเราตัวเล็กนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกรรมพันธุ์ อันนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ คุณแม่ บางคนคุณพ่อคุณแม่ตัวเล็ก รูปร่างเล็ก จะให้ลูกของเราโอ้โหน้ำหนักดีตามเกณฑ์ อ้วนจ้ำม่ำก็เป็นไปได้ที่ค่อนข้างยาก เพราะกรรมพันธุ์เราตัวเล็ก อันที่สองคือเรื่องของการกิน ซึ่งสิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะคะสำหรับการกินของลูก ถ้าลูกกินได้ดีนะคะ เต็มที่ไม่มีปัญหา หรือไม่มีการเจ็บป่วยไม่สบาย ไม่มีโรคประจำตัว ได้แค่ไหนก็แค่นั้นนะคะ คุณแม่ แล้วอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการนอนค่ะ การนอนก็สำคัญนะคะ บางคนลูกน้ำหนักตัวเล็ก น้ำหนักน้อย คิดแต่ว่าเรื่องของการกิน อย่ามองข้ามเรื่องของการนอน แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะ ก็คือเรื่องของการเล่นค่ะ การเล่นก็เป็นสิ่งที่ทำให้ลูกมีร่างกายที่เจริญเติบโต ทำให้ลูกเจริญอาหารนะคะ เมื่อลูกเล่นได้ดี กินได้ดี นอนได้ดี ก็จะส่งผลให้ลูกมีน้ำหนักดีตามไปด้วย คราวนี้เรามาดูกันนะคะ เราจะแก้ไขปัญหาเรื่องของการกินอาหารของลูกอย่างไร ถ้าลูกของเราน้ำหนักตกเกณฑ์จากการที่กินน้อยนะคะ คือนอนได้ปกติเล่นได้ดี แต่มีปัญหาแค่ว่ากินน้อยมากโดยเฉพาะในช่วง1ปีแรกนะ จะกินแต่นมอย่างเดียว ไม่กินอาหารที่มีเป็นข้าวที่ต้องเคี้ยวต้องกลืนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สำคัญมากๆ สิ่งนี้คือคุณแม่จะต้องใจแข็ง จะต้องอดทนในการที่จะฝึกให้ลูกทานอาหารเหล่านี้ เพราะเมื่อโตขึ้นมา เด็กจะต้องรู้ว่าอาหารของลูกไม่ใช่เฉพาะที่เป็นน้ำเหลวๆสีขาวๆหรือนมแค่นั้น จะต้องมีอาหารนะคะ อย่างอื่นเข้ามาด้วย ต้องมีการเคี้ยว การกลืนนะคะ เข้ามาด้วยนั่นเอง คราวนี้เราจะมีวิธีการปรับปรุงแก้ไขอย่างไรสำหรับลูกที่มีปัญหาเรื่องของการกินนะคะ เน้นย้ำตรงนี้คือเรื่องของการกิน กินได้น้อย ปรับอย่างไรดี การปรับนิสัยการกินของลูกนะคะ ขึ้นอยู่กับตัวของคนป้อนอาหารขึ้นอยู่กับตัวคุณพ่อคุณแม่นี่แหละค่ะนะถ้าเราให้ลูกกินนม หรือกินขนมหรือกินอะไรก็แล้วแต่แหละ ก่อนที่จะให้ลูกกินข้าวนะคะอย่างน้อยก็คือ 1-2 ชั่วโมงเนี่ยคุณห้ามป้อนอะไรเข้าปากลูกเลย รอให้ลูกทานข้าวเลย ถ้ามื้อเช้าตื่นมาปุ๊บ นะคะ อย่าเพิ่งให้นมก่อน รอให้ลูกกินมื้อเช้าก่อน นะคะ ให้เขาเท่าที่รับได้ในมื้อเช้า แต่เน้นย้ำว่าอย่าให้นม อย่าให้ขนม อย่าให้น้ำหวาน อย่าให้อย่างอื่นของทอดของมันเนี่ยค่ะ เพราะจะทำให้ลูกของเราอิ่มก่อนข้าว ถ้ากินนมก็เป็นไงคะ กินนมแล้วก็อิ่ม จะมาป้อนข้าวอีกทีภายใน1ชั่วโมง รับรองลูกของคุณแม่ไม่กินแน่นอน เพราะฉะนั้นเราจะต้องห้ามให้ลูกกินอะไรนะคะ ถึงแม้เขาจะร้องงอแง8 เดือน 9 เดือนแล้วขอกินนมก่อน อย่านะคะคุณแม่รอป้อนข้าวเช้าเขาไปด้วยเลยเนาะ อันนี้คือสำคัญมากๆ คือเราจะต้องไม่ให้เขากินอะไรเลยก่อนที่จะเริ่มป้อนข้าว ซึ่งคุณแม่จะต้องใจแข็งนะคะเนาะ นี่คือสำคัญเรื่องของการกิน แล้วก็อาหารที่ทำให้ลูกกิน ถ้าเด็กคนไหนที่กินในปริมาณที่น้อย ก็ควรที่จะให้อาหารที่มีพลังงานค่อนข้างสูง เช่นเราทำอาหารนั้นแล้วอาจจะเติมน้ำมันมะกอก นะคะ ลงไปได้ หรือว่าทานพวกอาหารพวกที่มีเนยนะคะ พวกซีสนะคะ พวกไข่ นะคะ ที่ให้พลังงานสูงๆเนื้อสัตว์ เนื้อก็ต้องดูว่าเขาชอบเนื้อไหม ถ้าเนื้อเหนียวมากเขาก็ไม่ชอบ อาจจะเป็นเนื้อปลาไหม เนื้อหมูบดละเอียดอะไรไหมอย่างเงี้ยค่ะ ต้องลองดูนะ ต้องให้อาหารที่มีพลังงานสูงๆนะ ถึงแม้เขาจะได้ทานในปริมาณที่น้อย แต่ ก็ยังให้พลังงานที่สูงนะคะ ร่างกายก็เจริญเติบโตดี เนาะ แล้วก็พอเรื่องการกินนะคะ พยายามปรับเวลาป้อนข้าว พาลูกทานข้าวก็เปลี่ยนแปลงสถานที่บ้างนะคะ ไม่ใช่สถานที่เดิมๆที่บ้านนั่งโต๊ะตรงนี้เดิมๆอะไรเงี้ย เปลี่ยนสถานที่บ้างในบริเวณบ้างบ้านบ้างนะคะ หรือถ้าไม่มีอะไรมากก็อาจสวนสาธารณะใกล้บ้านก็ได้ แต่อย่าเข้าใกล้ผู้คนนะคะ เดี๋ยวช่วงนี้เนาะโรคระบาดนะคะ หรือว่าเรื่องของอาหารก็ต้องปรับเปลี่ยนบ้างนะคะ ไม่ใช่เดิมๆซ้ำๆ เปลี่ยนอาหารให้หลากหลายให้สีสันน่ากิน ให้เขาทานเองบ้างเลอะเทอะก็ไม่เป็นไรเท่าที่ได้นะคะ อย่าไปฟิกไอเดียจนเกินไป แค่ไหนแค่นั้นเต็มที่เน้นย้ำคือให้อาหารน้องเป็นเวลา อย่าให้อาหารก่อนนะคะ นี่คือเรื่องของ การกินนะคะที่ต้องปรับตัวผู้ป้อนเองอาหารแล้วก็ตัวเด็กด้วยนะคะ และอีกเรื่องนึงคือเรื่องของการนอนค่ะ การนอนก็สำคัญนะคะ เพราะเด็กถ้านอนดี นอนเป็นเวลาพักผ่อนเพียงพอ โกรทฮอร์โมนก็หลั่ง ฮอร์โมนแห่งการเจริญเติบโตหลั่ง น้ำหนักของลูกก็จะขึ้นดี และอีกเรื่องนึงคือการเล่น เล่นนี่มีส่วนช่วยให้เด็กน้ำหนักขึ้นดีนะคะ เล่นเยอะ เล่นตามวัย เล่นจนเหนื่อยจนเพลียนะคะ กินอาหารได้เยอะ นอนหลับได้ดี ก็สิ่งนี้ทำให้น้ำหนักของลูกขึ้นดีแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นเรื่องน้ำหนักลูก ถ้าลูกของเราไม่เจ็บป่วยสบายดี แข็งแรงดีนะน้ำหนักจะเล็กน้อยลงไปบ้าง พ่อแม่ตัวเล็ก คุณพ่อคุณแม่ก็ไม่ต้องกังวลจนเกินไป อย่าเครียดนะคะเอาเท่าที่ลูกรับได้เรื่องอาหารการกินเนาะให้เป็นไปตามวัยพัฒนาการดีก็ใช้ได้แล้วนะคะสำหรับเรื่องของการปรับน้ำหนักลูกอย่างไรถ้ามีน้ำหนักตกเกณฑ์แต่ถ้าตกเกณฑ์เยอะๆนะคะไม่กินอะไรเลยไม่นอน ซึมลงเหนื่อยเพลีย นะคะอันนี้ควรจะพาลูกของเราพบคุณหมอนะคะพาลูกปรึกษาคุณหมอให้คุณหมอตรวจดูร่างกายซิมีอะไรที่ผิดปกติไหม มีโรคประจำตัวไหมมีภาวะแทรกซ้อนอะไรไหมควรจะพบหมอสักครั้งหนึ่งเพื่อที่จะตรวจร่างกายหาความผิดปกติของลูกนั่นเอง นี่คือความรู้ดีๆนะคะที่นำมาฝากสำหรับคุณแม่ที่มีความกังวลเรื่องของน้ำหนักลูกที่ตกเกณฑ์ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งกันได้เลยเมื่อมีคลิปดีๆเราจะได้เจอกันพบกันใหม่อีกทีคลิปหน้าสวัสดีค่ะ